ดำเนินเจดี นี่รถใครวะ มาจอดอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าไหม ช่วยกด sub สู่ 900 subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับดำเนินเจดีและชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาดูหนึ่งเดียวในสายนะครับสแกนเนีย 2 ชั้น อยู่ในสายราชสีมาพิมายชุมพวงนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเฮียตั๊กนะครับ ที่อนุญาตให้เราเข้ามาถ่ายนะครับรถคันนี้ ต่อมาจากอู่พานทองนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง ไปดูกัน ครับ วันนี้ดำเนินเจดีก็พามาดูรถของ อังคลงลักษ์ พาณิชย์นะครับ ซึ่งเป็นสาย 1305 คือราชสีมาพิมาย ชุมพวงนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับ จะมีต้นสายอยู่ที่บขส.เก่านครราชสีมา วิ่งผ่านราชภัฏ เทคโน จอหอ โนนสูง บ้านส้ม ตลาดแค พิมาย โดยในส่วนของพิมายนะครับ จะวิ่งผ่านปราสาทหินพิมาย และปลายทางอยู่ที่อำเภอชุมพวงนะครับ ซึ่งรูปทรงของรถทรงนี้เรียกว่าทรงอลิซ่า PB นะครับ โดยรถคันนี้ทำการต่อมาจากอู่พานทองนะครับ ในส่วนของภายในเบาะนะครับ เป็นเบาะของสีไทย นะครับ ในส่วนของ ภายในรถนะครับ ก็เป็น ทรงเรียบง่ายนะครับ ไม่ได้แต่งหวือหวาอะไร เพราะว่า เป็นรถสายนะครับ โดยรถคันนี้เป็นแอร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ส่วนรถคันนี้นะครับ ก็จอดเก็บไว้ พอสมควรแล้วนะครับ เนื่องจาก ผลกระทบจากโควิดนะครับ และ ได้มีการเปลี่ยนแปลงภายในสายนะครับ รถคันนี้ถ้าใครสนใจนะครับ จะ รับไปดูแลต่อนะครับ สามารถติดต่อได้กับเฮียตั๊ก โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะฝาก เบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในรถกันดีกว่า ว่าเป็นอย่างไร ในส่วนของหิ้งนะครับ หรือเพดานก็เป็นไปตาม มาตรฐานของอู่พานทองนะครับ สวยงาม เรียบง่ายนะครับ ตามสไตล์อู่พานทองเลย ซึ่งในความคิดของดำเนินเจดีนะครับ เป็นความเห็นส่วนตัว หลังจากนั่งรถบัสสายมาพอสมควรนะครับ เพราะเป็นคนชอบนั่งรถบัสเที่ยวนะครับ ชอบเลยครับ เรียบง่ายตามสไตล์ รถสายเลยนะครับคันนี้ เพื่อใครสนใจรถคันนี้นะครับ เราจะบอกข้อมูล ของรถคันนี้ให้ โดยรถช่วงล่างคันนี้นะครับ ทั้งคันเป็นของสแกนเนียนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ใช้เครื่องสแกนเนีย K113 นะครับ 320 แรงม้านะครับ แอร์ไฟฟ้านะครับ คันนี้ จากการ ได้พูดคุยกับเฮียตั๊กนะครับ รถคันนี้ ทำการติดเครื่องอย่างสม่ำเสมอนะครับ ในขณะที่จอดนะครับ และ มีการตรวจสภาพทุก 6 เดือนตาม ข้อกำหนดของขนส่งนะครับ และยังต่อทะเบียนอยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเฮียตั๊กด้วยนะครับที่อนุญาตให้เราเข้ามาถ่ายในรถคันนี้ แต่ขอบอกนะครับ ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะครับ สามารถติดต่อเฮียตั๊กได้นะครับ เนื่องจากแกอาจจะมีการเปลี่ยนรถนะครับ รถคันนี้ก็สามารถติดต่อได้นะครับ ถ้าใครสนใจ สุดท้ายนี้ฝากชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยวด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการตามหารถสวยๆถ่ายต่อไป